ครับ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้อง ชาวโคกเจริญนะครับและก็สวัสดีนะครับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีบั้งไฟนะครับเข้ามาจากทั่วประเทศเลยนะครับมาทำการแข่งขันนะครับเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของภาคกลางนะครับหนึ่งเดียวในภาคกลางครับคือบั้งไฟ โคกเจริญครับนี่คือความภาคภูมิใจของเราชาวโคกเจริญครับ สายเลือดโคกเจริญนะครับรักและหวงแหนอนุรักษ์ประเพณีสู่ลูกสู่หลานครับ ครับวันนี้ครับเมื่อคืนก็เจอกันแล้วเมื่อคืนก็เปิดงานหมอลำซิ่งนะครับหมอลำซิ่งจากอุบลราชธานีนะครับเนาะ ไปดูใน Facebook โอ้โหมีแต่รอยยิ้มมีแต่คนลงรูปบั้งไฟเรานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับ เป็นเรื่องราวที่ดีนะครับที่ทางทีมบริหารนะครับนำโดยท่านนายกศศิประภายนประหลัดยศนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเจริญนะครับนำรอยยิ้มสู่พี่ๆน้องๆชาวโคกเจริญนะครับเนาะนี่คือความตั้งใจของท่านนายกนะครับเมื่อคืนก็เลยสนับสนุนนะครับ วงดนตรีชุดใหญ่เลยนะครับเป็นชุด on tour นะครับของ หมอลำซิ่งนะครับมาให้พวกเราชาวโคกเจริญได้สนุกกันเต็มที่โดยที่ไม่มีการนะครับนำครับรายได้จากการจัดงานนะครับหรือค่าใช้จ่ายงบประมาณหลวงลงมาสักบาทเดียวนะครับคือวงดนตรีท่านเมื่อคืนนี้ท่านนายกจ่ายคนเดียวนะครับร่วมแสนนะครับนี่คือนะครับน้ำใจจากท่านนายกของเรานะครับและวันนี้ครับที่เห็นป้ายทั้งสองข้างนะครับวันนี้ทุกท่านทราบดีมีรถแห่สองคันนะครับคันนี้จะเล่นช่วงเช้าถึงบ่ายสองและอีกหนึ่งคันครับคันสีชมพูนะครับเป็นอ้อยใจมิวสิกหนึ่งคันจะเล่นจากบ่ายสองถึงหกโมงเย็นนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเรานะครับอยากร่วมสนุกด้วยกันขอให้สนุกด้วยความมีระเบียบวินัยนะครับไม่เกเรไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะครับรถแห่สองคันนี้ได้รับการสนับสนุนจากนะครับท่านสจรุ่งศักดิ์อัฐศิริปัญญานะครับและอาณาจักรค้าวัสดุนะครับบายเสกจัดให้หรือนะครับเลขาเอกนะครับที่ทุกท่านนะครับรู้จักดีนะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะครับจะเรียนเชิญนะครับผู้อุปการะคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับและผู้ดูแลควบคุมงานในความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนายใหญ่ของเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับท่านสจรุ่งศักดิ์อัฐศิริปัญญาครับสจจังหวัดลพบุรีครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านนายกศศิประภายนประหลัดยศครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเจริญครับเรียนเชิญท่านฉัตรวราวุฒิชวนชมครับเรียนเชิญนะครับสภ.โคกเจริญครับตัวแทนกับสภ.โคกเจริญครับเรียนเชิญครับพบปะพี่น้องชาวโคกเจริญนะครับมอบรอยยิ้มนะครับส่งเสริมสนับสนุนช่วยกันทุกๆปีนะครับเดี๋ยวให้ท่านสจ นะครับได้พบปะพี่น้องเราครับ
ครับ ท่าน นายก ยนต์ประหลัดยศนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ครับและทีมงาน เจริญทุกท่านนะครับ น้องชาวอำเภอโคกเจริญ ข้างเคียงนะครับ วันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาพบปะพี่น้องชาวอำเภอโคกเจริญเรานะครับงานดีๆงานยิ่งใหญ่นะครับนายกแม่บอกว่าปีหน้านะครับจะให้ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เห็นดีด้วยไหมครับ นี่แหละคือการที่มีผู้ นะครับ นะครับ ฮัลโหล ครับการที่มีผู้นำดีเนี่ยนะครับผมคิดว่าทำให้พี่น้องชาวอำเภอโคกเจริญเนี่ยนะครับได้มีรอยยิ้มนะครับมีความสุขนะครับจัดงานต้องจัดให้มันยิ่งใหญ่นะครับให้มันสมว่า อำเภอโคกเจริญเรานะครับและกับผมเองก็ยินดีสนับสนุนอบต.โคกเจริญทุกปีครับและจะช่วยนายกแม่ ทุกปีนะครับเรื่องการสนับสนุน งานต่างๆนะครับเพราะผมเพราะผมเองเนี่ยรักชาวโคกเจริญครับ เพราะผมผ่านการเลือกตั้งมานะครับพี่น้องชาวโคกเจริญช่วยผมเยอะนะครับมีอะไรที่ผมช่วยพี่น้องชาวอำเภอโคกเจริญได้ผมเต็มร้อยครับ ไม่ว่าจะเดือดร้อนสิ่งใดๆนะครับผมกับนายกแม่จะช่วยกัน นะครับดูแลพี่น้องเรานะครับมันผมเห็นพี่น้องชาวโคกเจริญมีความสุขผมยิ่งมีความสุขมากกว่าพี่น้องอีกนะครับผมอยากเห็นรอยยิ้มนะครับพี่น้องชาวโคกเจริญของเรานะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันดีนะครับผมก็ต้องขออำนวยอวยพรให้พี่น้องชาวโคกเจริญนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับและมีความสุขกับงานให้เต็มที่นะครับก็ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องชาวโคกเจริญทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับร่ำรวยทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ ต้องขอบพระคุณท่านสจรุ่งศักดิ์อัฐศิริปัญญานะคะก็ไม่ว่าจะเป็นงานกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ในตำบลโคกเจริญหรือในอำเภอโคกเจริญนะคะโดยเฉพาะตำบลโคกเจริญของเรานะคะก็จะได้ท่านมาช่วยดูแลช่วยสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเด็กในกิจกรรมสงกรานต์ในกิจกรรมวันผู้สูงอายุและอีกกิจกรรมอีกหลายๆกิจกรรมนะคะคือขอให้แจ้งขอให้บอกท่านนะคะท่านไม่เคยที่จะปฏิเสธในการดูแลและก็ช่วยเหลือและก็สนับสนุนในกิจกรรมตำบลโคกเจริญเราเลยนะคะและกิจกรรมในวันนี้นะคะตั้งแต่เป็นนายกมานะคะนายกแม่เองก็ ได้รับความกรุณาจากท่านโดยตลอดนะคะและวันนี้ในครั้งนี้และในบั้งไฟปีนี้นะคะก็ได้รับสนับสนุนจากท่านอีกแรงหนึ่งนอกจากรูปใหญ่ๆที่ท่านเห็นแล้วที่จากเมื่อวานจากพิธีเปิดนะคะก็มีลูกชายของท่านอีกท่านหนึ่งก็คือโว่นะคะเสี่ยโว่ก็ช่วยนะคะในการเพิ่มเติมในกิจกรรมนะคะก็มีหลายๆท่านนะคะผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาช่วยดูแลชาวบ้าน ในโคกเจริญนะคะและก็ในภาคกลางเรานะคะเพราะว่าตำบลโคกเจริญเราแห่งนี้นะคะเป็นกิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟหนึ่งเดียวในภาคกลางนะคะเพราะฉะนั้นเองนายกเองก็ ทำให้ดีที่สุดและจะทำให้ดีที่สุดถ้าได้มายืนอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะในวาระต่อไปและในวันนี้เองก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะร่วมสนุกร่วมใน กิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟอย่างมีความสุขสนุกสนานและขออย่าให้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะในครั้งนี้เองเนี่ยก็นายกเองก็มีความยินดีและก็ปลาบปลื้มใจนะคะจากเมื่อวานมีเสียงสะท้อนกลับมาว่าทุกคนชอบและยิ่งใหญ่ขึ้นนะคะจากเมื่อวานนี้คือวันโฮมวันแห่นั่นเองนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะให้การสนับสนุนและพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะมีความสุขกับวัฒนธรรมบุญบั้งไฟนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ย นายกก็ขอกราบขอบพระคุณ แทนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะแล้วก็ ในลำดับต่อไปนะคะก็เดี๋ยวจะให้ทางสภ.ได้พูดคุยแล้วก็พบปะพ่อแม่พี่น้องนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตำบลโคกเจริญที่เคารพทุกท่านครับ ผมพันตำรวจตรีรัตนันท์ธรรมลานดีสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโคกเจริญครับ วันนี้ก็ขออนุญาตฝาก ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สนุกสนานกันนะครับอย่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทนะครับสอง ขอความร่วมมือร้านค้านะครับห้ามจำหน่ายสุราในวัดนะครับเป็นเป็นความผิด เป็นความผิดตามกฎหมายนะครับห้ามจำหน่ายสุราในวัดนะครับเน้นย้ำนะครับสามขอความร่วมมือไม่เล่นการพนันนะครับไม่เล่นการพนัน เกี่ยวกับบั้งไฟในวัดนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องขอความร่วมมือกันนะครับเพื่อให้ไม่เกิดสิ่งที่เสียหายมีภาพลักษณ์ที่เสียหายต่อไปกระทบกับงานวันข้างหน้าเราจะได้มีงานสนุกสนานอย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ครับนี่คือนะครับผู้สนับสนุนนะครับแล้วก็ผู้ที่มีส่วนร่วมในการสรรสร้างงานดีๆแบบนี้นะครับเนาะก็ต่อไปนะครับก็จะมอบความสุขให้พี่น้องชาวโคกเจริญได้สนุกกันต่อแต่ก่อนจากไปนะครับอยาก ได้ยินเสียงปรบมือขอบคุณนะครับจากพี่ๆน้องๆชาวโคกเจริญว่างานนี้ถูกใจและชอบขอเสียงหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ